เราก็จะเห็นว่าตัวตรรกะเหตุผลนะครับมันก็มีพลังอำนาจของมันเหมือนกันนะครับ ฝั่งที่เราคิดว่ามันมีเรื่องเหนือธรรมชาติที่มันทรงพลังมากๆนะครับในขณะเดียวกันในตัวตรรกะเหตุผลเนี่ยมันทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะเข้าใจโลกได้มากขึ้นใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันก็มีพลังอำนาจเช่นกัน แต่ว่าภายในเรื่องราวของตรรกะเหตุผลเองอ่ะ มันก็มี ข้อพิศวง นะครับมีความพิศวงหลายๆอย่างอยู่ในเรื่องราวเหล่านี้นะครับซึ่งมนุษย์เองก็พยายามจะตอบมันให้ได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นเรื่องนี้นะครับ ลองคิดตามดูนะฮะและระยะทางเนี่ย จากบ้านของ ไบรท์นะครับบ้านของไบรท์ไปบ้านของวินเนี่ย มีระยะทาง1กิโลเมตรอย่างเงี้ย ทุกคนก็เห็นแบบนี้แล้วก็รู้ใช่ไหมล่ะว่าระยะทางเนี่ยมันจำกัดยังไงครับหมายถึงว่าก็จุดที่บ้านของไบรท์ตั้งอยู่เนี่ย เรานับจุดเนี้ยเป็นจุดตั้งต้นนะครับเป็นจุดสตาร์ทเนี้ย แล้วเราก็วัดระยะทางจากจุดเนี้ยไปที่จุดสุดท้ายซึ่งเป็นปลายทางซึ่งเป็นบ้านของวินเนี่ยเราวัดได้1กิโลเมตรพอดีเราพูดว่าระยะทาง1กิโลเมตรเนี่ย ก็แสดงว่านะครับคือหมายถึงว่าระยะทางเนี้ย มันเป็นระยะทางที่จำกัดใช่ไหมและเมื่อระยะทางมันจำกัดเนี่ยเราก็บอกได้ว่าระยะทางที่จำกัดเนี่ยมันยาวเท่าไหร่ถูกไหมครับระยะทางจากจุดแรกไปจุดที่2เนี่ย มันจำกัดนะครับเมื่อระยะทางจากจุดแรก ไปจุดที่2มันจำกัดเนี่ย มันก็สามารถที่จะบอกเวลา ในการเดินทางจากจุดแรกไปจุดที่2ได้เช่นกันระยะทางจากจุดแรกไปจุดที่2จำกัดระยะเวลาที่เดินทางจากจุดแรกไปสู่จุดที่2ก็จำกัดเช่นกัน ยกตัวอย่างเช่นระยะทาง จากจุดปล่อยตัวนะครับจุดสตาร์ทของ นักวิ่งเนี่ยนักวิ่งระยะ100เมตรเนี่ยไปที่เส้นชัย พอไปถึงเส้นชัยเนี่ยมันมีความยาว100เมตร นักวิ่งก็วิ่งกันไปพอไปถึงเส้นชัยแล้วก็จับเวลาว่ามันได้เท่าไหร่นะครับใครที่ทำเวลาได้น้อยที่สุดก็เป็นผู้ชนะ สมมุติว่าคนที่ชนะที่1เนี่ยทำเวลาได้9วินาทีนะครับสถิติของผู้ชนะก็คือ9วินาทีในการวิ่ง100เมตรถูกไหมนี่มันก็เป็นเรื่องปกติสามัญที่เรารับรู้กันโดยทั่วไป นะครับแล้วเราก็ไม่รู้สึกว่ามันจะเป็นเรื่องประหลาดอะไรถูกไหม เนี่ยครับ ให้นักศึกษาเขียนคำตอบลงในกระดาษของตัวเองแต่ละคนนะครับทุกคนยอมรับใช่ไหมครับว่าระยะทางจากจุดปล่อยตัวเนี่ยไปถึงเส้นชัยเนี่ยมันมีความยาวจำกัดแล้วก็ระยะเวลานะครับในการเดินทางจากจุดแรกไปจุดที่2หรือว่าจุดปล่อยตัวไปจุดเส้นชัยเนี่ยมันก็มีจำกัดเช่นกันใช่หรือไม่ใช่ไหมครับแล้วก็ ข้อที่3นะครับอันนี้มันเป็นคำถามที่2 3 4แล้วนะเพราะว่าคำถามแรกเราถามเรื่องเหนือธรรมชาติไปเมื่อเดินทางจากจุดที่2นะครับไปสู่จุดที่1ไปสู่จุดที่2เนี่ยด้วยความเร็วประมาณ1อ่ะประมาณ1จะเป็นความเร็วเท่าใดก็ตามเนี่ยในที่สุดเนี่ยมันก็ต้องเดินทางไปถึงจุดหมายใช่หรือไม่อันนี้ไม่มีใคร รู้สึกว่ามันขัดกับตรรกะเหตุผลใช่ไหมนะครับ
เขียนโจทย์ไหมครับ
โจทย์ไม่ต้องหรอกครับเดี๋ยวผมแก้ตัวเลขให้เขียนเป็นตัวเลขก็พอครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นข้อ2ข้อ3ข้อ4นะครับ เขียนเรียบร้อยกันแล้วใช่ไหมครับจะได้ไปต่อมันก็แค่ใช่หรือไม่ใช่เท่านั้นเองนะครับตอบไปแค่นี้เลยคำถามที่5นะครับระยะทางจากจุดหนึ่งนะครับ ไปสู่อีกจุดหนึ่งเนี่ย มันสามารถที่จะแบ่งครึ่งไปได้เรื่อยๆใช่หรือไม่ครับยกตัวอย่างเช่น ถ้าระยะทางจากบ้านของไบรท์ไปบ้านของวินคือ1กิโลเมตรเนี่ย มันก็สามารถแบ่งครึ่งทางได้เป็น5กิโลเมตรแล้วไอ้5กิโลเมตรอ่ะมันก็แบ่งครึ่งได้เป็น 2.5 กิโลเมตรอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆใช่ไหมถ้าเป็นนักวิ่งระยะ100เมตรเนี่ยจากจุดปล่อยตัวไปเส้นชัยมัน100เมตร100เมตรมันก็แบ่งครึ่งได้เป็น50เมตรและ50เมตรมันก็แบ่งครึ่งได้เป็น25เมตรอย่างเงี้ยลงไปเรื่อยๆใช่หรือไม่ครับ โจทย์เคลียร์เนาะโจทย์เคลียร์ไม่งงนะ น่าจะตอบเรียบร้อยกันแล้วนะครับ โอเคนะครับเราเดินทางกันต่อนะครับทั้งหมดมี15คำถามครับตอนนี้ก็เป็นคำถามที่5แล้ว คำถามที่6นะครับในเมื่อระยะทางจากจุดปล่อยตัวเนี่ยไปถึงเส้นชัยมันมีจำกัดอย่างเช่นถ้าเป็นนักวิ่งเมื่อกี้เนี้ยมันก็100เมตรเนี้ยแต่ทำไมเราถึงสามารถแบ่งครึ่งระยะทางไปได้เรื่อยๆ แบบไม่จำกัดไม่มีที่สิ้นสุดถ้าอย่างนั้นก็แสดงว่าระยะทางเนี่ยมันก็ย่อมมีค่าเป็นอนันต์นะสิครับ ถ้าเราเดินทางจากจุดหนึ่งไปสู่จุดหนึ่งเนี่ย ในระยะทางที่มันมีค่าเป็นอนันต์เนี่ย เราเดินทางไปได้ยังไงครับ เวลาก็เหมือนกันนะครับเวลามันก็แบ่งครึ่งได้ไม่ต่างจากระยะทาง แล้วเราเดินทางข้ามผ่านเวลาพวกนี้มันไปได้ยังไงณจุดนี้เอาแค่ระยะทางก่อนครับ เราเดินทางข้ามระยะทางที่เป็นอนันต์ไปได้ยังไง มีใครพอจะตอบได้ไหมครับ
เรามีจุดมุ่งหมายคือเส้นชัยวะคะ
<laughs> ใช่ครับเรามีจุดมุ่งหมายที่เส้นชัยอ่ะ
<chuckles> เราก็เลยต้องแบบทำมันให้ไปถึงเส้นชัย
ใช่ใช่ครับเข้าใจอยู่ครับว่า มีจุดมุ่งหมายอยากไปถึง แต่ว่า ระยะทางเนี่ย เราก็ทุกคนก็ยอมรับร่วมกันว่ามันมีจำกัดใช่ไหม100เมตรเนี่ยมันระยะทางมันจำกัด แต่ว่าระยะทางเนี่ยมันแบ่งครึ่งได้ไปเรื่อยๆ งงไหมครับ แบ่งครึ่งได้ไปเรื่อยๆแบบไม่จำกัด แสดงว่าระยะค่าของระยะทางตรงนี้มันต้องเป็นอนันต์สิมันต้องไม่จำกัดอ่ะ งงไหมครับ
คือมันแค่แบ่งครึ่งทำไมมันถึงต้องเป็นอนันต์ด้วยคะ
อ๋อ
ก็ทำไมมันถึงสามารถแบ่งครึ่งได้เรื่อยๆไม่มีที่สิ้นสุดล่ะ ถ้ามันจำกัดเนี่ยมันจะต้องไม่สามารถแบ่งไปได้เรื่อยๆสิ
มัน
มันอยู่ที่การแบบเริ่ม
แค่
มันแค่จำนวนครั้ง
ต้น
อยู่ในรูปของ
ที่จำนวนครั้งการแบ่งครึ่งที่ไม่อนันต์หรือเปล่าครับแต่ระยะทางอะมันจำกัด
ที่เล็กลง
<laughs>
จำนวนครั้งการแบ่งครึ่งมากกว่าครับอาจารย์ที่มันไม่อนันต์
เออ
ที่มันเป็นอนันต์นะใช่จำนวนครั้งการแบ่งครึ่ง แต่ระยะทางยังมีอยู่เท่าเดิม
คือ
เพราะว่าเรากำหนดเส้นเรากำหนด ตัวค่าระยะทางมันเอาไว้อะ ถ้าในความเป็นจริงมันก็มีระยะทางยาวอนันต์นั่นแหละเพียงแต่ว่าทุกครั้งที่เราก้าวเดินไปอะเรากำหนดว่าไอ้ก้าวนี้มันคือยาวเท่านี้นะ
อ่า
ซึ่งเราก็บอกไม่ได้หรอกว่าความจริงแล้วมันจะสามารถเล็กขนาดไหน มันก็เหมือนกับอะตอมอะเรารู้ว่าอะตอมเล็กที่สุดแต่ความจริงมันอาจจะมีเล็กกว่านั้นก็ได้
อืม อืมอืม
แต่ว่าเราเป็นคนขีดบรรทัดฐานมันเองว่ามันคือ100 เมตรอะเราเป็นคนให้คำนิยามของคำของจากจุดนี้ไปถึงจุดนั้นว่าเป็นเมตรเองเพราะฉะนั้น ถ้าจะบอกว่า ระยะทางมันมีจำกัดแต่ว่า สามารถหารครึ่งไปได้ไม่จำกัดเนี่ยก็ไม่เชิงว่าจะถูกเท่าไหร่เพราะว่าไอหารครึ่งเราก็เป็นคนนิยามมันเองด้วยซ้ำไอระยะทางเราก็เป็นคนกำหนดเส้นทางกำหนดตัวชื่อของมันเองเท่านั้นสุดท้ายมันก็อยู่ที่เรากำหนดนั่นแหละถ้าเรามองแบบว่าไม่มีความรู้อะไรเลยว่าเฮ้ยเราไม่รู้ว่ามันมีเมตรเราไม่รู้ว่ามันมีกิโลเราก็มองเหมือนกันว่าเดินไปตรงนั้นก็คือเดินไปตรงนั้นนั่นแหละ
อืม อืม
มันก็ไม่รู้เหมือนกันว่ายาวเท่าไหร่เพียงแต่เราแค่รู้ว่ามันเดินไปถึงตรงนั้นได้แค่นั้นเอง
อืม อืม
นะครับนั่นแหละนะความคิดของเรา
<chuckles> ครับครับ โอเคคนอื่นว่าไงครับมีใคร มองเรื่องนี้ว่าไงบ้าง มีอีกไหมครับ สุรเชษฐ์บอกว่าเพราะว่ามันมีค่าสูงสุด ที่สามารถไปถึงได้ จากที่แบ่งครึ่งก็จะน้อยลงไปทำให้ สามารถไปถึงค่าสูงสุดได้ อืมค่าสูงสุดเหรอ แบ่งครึ่งก็จะน้อยลงไปทำให้สามารถไปถึงค่าสูงสุดได้ มีค่าสูงสุด อันนี้ยังไงแล้วเนี่ยธนัญชนกบอกว่าไม่ว่าจะแบ่งมากแค่ไหนมันก็จำกัดระยะทางที่100เมตรค่ะนะครับ โอเคลองเก็บไปคิดดูนะครับคือปัญหาเรื่องนี้มันเป็นปัญหาทางตรรกะครับในเมื่อระยะทางเราก็เฮ้ยระยะทางมันก็จำกัดเนี่ย แล้วทำไมการแบ่งครึ่งมันถึงแบ่งได้ไม่จำกัด คือมันก็มีปัญหาถ้าเราจะมาคำนวณแล้วมันกลายเป็นว่ามันจะมี ค่าอนันต์กับค่าหนึ่งไม่ใช่ค่าอนันต์นะครับ ซึ่งมันเป็นความขัดแย้งกันทางตรรกะนะครับ เรื่องนี้มัน ไม่ต้องห่วงหรอกครับเพราะว่าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นมานานแล้วมันเกิดขึ้นมา 2,000 กว่าปีแล้วแล้วทุกวันนี้ก็ยังไม่เลิกเลยยังไม่เลิกมีคนพยายามจะแก้ปัญหานี้เลยว่าเอ้าไอ้ตรรกะที่มันขัดแย้งกันในตัวเองแบบนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงนะครับมันเป็นความคิดที่ นักปรัชญาคนหนึ่งในยุคกรีกโบราณเนี่ยเป็นคนเสนอขึ้นแหละนักปรัชญาคนนี้ชื่อว่าเซโนนะครับแห่งเอเลียนะครับคนนี้เขาจะมีชื่อเสียงมากเลยเรื่องของการคิดเรื่องพวกนี้เราเรียกว่าเป็นเรื่องของปฏิทรรศน์นะครับในภาษาอังกฤษเป็นคำว่า paradox ก็คือคิดเรื่องที่มันขัดแย้งกันในตัวเองอ่ะเราจะเห็นว่าตรรกะว่าการแบ่งไปเรื่อยๆอย่างไม่มีที่สิ้นสุดเนี่ย มันก็เป็นเรื่องที่เราเข้าใจได้นะครับเราก็ไม่รู้สึกว่ามันผิดเหตุผลผิดตรรกะเหตุผลอะไรในขณะเดียวกันเวลาเราบอกว่าเฮ้ยระยะทางนี้มันจำกัดนะมันจำกัดนะเราก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ผิดอีกมันก็มีเหตุมีผลที่ถูกต้องอีกแต่ว่าพอมันมาอยู่ในสิ่งเดียวกันในเวลาเดียวกันอ่ะมันเลยเกิดความขัดแย้งกันทางตรรกะว่าสิ่งสิ่งหนึ่งเนี่ยมันจะไม่สามารถเป็นสิ่งที่มันเป็นตรงกันข้ามในเวลาเดียวกันได้แล้วเซโนเนี่ยเขาก็เสนอลักษณะของพาราดอกแบบนี้มามากมายเลยครับซึ่งไอ้ลักษณะของ พาราดอกที่เรียกว่าการแบ่งครึ่งเนี่ยก็เป็นหนึ่งในนั้นหนึ่งในพาราดอกหลายๆพาราดอกที่เขาเสนอนะครับพาราดอกดังๆก็อย่างเช่นอาคิลิสวิ่งแข่งกับเต่าอย่างเงี้ยพอจะแซงเต่าไปเนี่ยเซโนเขาเห็นว่ามันแซงไม่ได้หรอกเพราะว่าเวลาที่วิ่งไปข้างหน้าเนี่ยเต่ามันก็จะเคลื่อนที่ไปข้างหน้าด้วยนะครับ หรือว่าเรื่องของการเคลื่อนไหวเคลื่อนที่ของลูกธนูมีเยอะแยะเลยครับแต่ว่าผมยกมาอันนึงนะครับอย่างเรื่องของการแบ่งครึ่งเนี่ยเดิมเนี่ยเขาใช้เรื่องราวของแอตแลนตาเดินทางจากบ้านนะครับออกไปที่ที่หนึ่งนะครับแล้วก็แสดงให้เห็นว่าพอมันมีตรรกะแบบนี้ตกลงแอตแลนตาเนี่ยมันจะเดินทางไปได้จริงๆหรือเปล่านะครับ พวกปรัชญา กลุ่มหนึ่งนะครับในสมัยยุคก่อนโซเครติสเนี่ยมันก็พยายามเสนอเรื่องพวกนี้ไว้นะครับและก็เรื่องนี้เป็นเรื่องของ เซโนนะครับนี่ครับเป็นปฏิทรรศน์เรื่องการแบ่งครึ่งนะครับของเซโนซึ่งเป็นหนึ่งในเซโนพาราด็อกซ์ทั้งหมดนะครับถึงแม้ว่าจะมีปัญหาทางตรรกะนะครับซึ่งก็จะทิ้งปริศนาให้คนในยุคหลังๆเนี่ยพยายามที่จะแก้ต่อไปนะครับจนถึงปัจจุบันเนี่ยก็ยังมีคนพยายามแก้อยู่นะครับ แต่ว่าไอ้ความย้อนแย้งนะครับในตรรกะเหตุผลเนี่ยมันก็ไม่ได้ทำให้มนุษย์เนี่ยหยุดใช้เหตุผลอะไรนะครับมนุษย์มันก็ยังคงใช้เหตุผลอยู่ดีนะครับแล้วก็พยายามที่จะไปแก้ปัญหาทางตรรกะนั้นนะปริศนาต่างๆนั้นนะให้มันคลี่คลายได้นะครับว่าไอ้จุดที่มันผิดพลาดเนี่ยที่มันทำให้ เรื่องนี้มันเกิดขึ้นเนี่ยมันอยู่ตรงไหนหรือว่ามันไม่ได้ผิดพลาดกันแน่นะครับถ้ามันไม่ผิดพลาดกันแน่แล้วมันจะอธิบายเรื่องนี้ยังไงอะไรเงี้ย ท้ายที่สุดเลย ถึงแม้ว่า มันมีความย้อนแย้งอยู่มนุษย์ก็ยังต้องใช้สมองเนี่ย นำทางร่างกายอยู่ดีครับ เราก็ไม่สามารถที่จะใช้เพียงความรู้สึกจากประสาทสัมผัสเนี่ย พาชีวิตไปนู่นไปนี่ได้มันก็ต้องใช้สมองอยู่นั่นแหละ